ราคาขายส่งผักและผลไม้ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไปหนึ่งปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ ราคาขายส่งผักและผลไม้ที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคานี้เป็นราคาขายส่งนะครับ ส่วนราคาขายปลีกกับราคาหน้าสวนก็มีเพิ่มขึ้นและลงตามแต่ละพื้นที่ เริ่มต้นด้วยที่กะหล่ำปีเขียววันนี้กิโลกรัมละ สิบสาม บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบสี่ บาท ราคาลดลง หนึ่ง บาท ขึ้นช่ายวันนี้กิโลกรัมละ สิบห้า บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบห้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กุ้ยช่ายดอกวันนี้กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ แปดสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง บวบเหลี่ยมวันนี้กิโลกรัมละ สิบสอง บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบ บาท ราคาเพิ่มขึ้น สอง บาท ผักกวางตุ้งดอกวันนี้กิโลกรัมละ สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ แปด บาท ราคาเพิ่มขึ้น สอง บาท ผักกวางตุ้งธรรมดาวันนี้กิโลกรัมละ ห้า บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ห้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดขาวลุยวันนี้กิโลกรัมละ สิบสาม บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบสี่ บาท ราคาลดลง หนึ่ง บาท ผักกาดหอมวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดแก้ววันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สี่สิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง พาสเล่วันนี้กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ แปดสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักบุ้งจีนวันนี้กิโลกรัมละ สิบหก บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบสอง บาท ราคาเพิ่มขึ้น สี่ บาท ฟักเขียวอ่อนวันนี้กิโลกรัมละ เก้า บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ แปด บาท ราคาเพิ่มขึ้น หนึ่ง บาท มะเขือเทศผลใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ สิบสอง บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบแปด บาท ราคาลดลง หก บาท มะเขือเทศราชินีวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สามสิบห้า บาท ราคาลดลง ห้า บาท มะเขือเทศสีดาวันนี้กิโลกรัมละ สิบแปด บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบ บาท ราคาลดลง สอง บาท มะเขือเปราะวันนี้กิโลกรัมละ สิบห้า บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบสี่ บาท ราคาเพิ่มขึ้น หนึ่ง บาท มะเขือม่วงวันนี้กิโลกรัมละ สิบสอง บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบสี่ บาท ราคาลดลง สอง บาท มะเขือยาววันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบแปด บาท ราคาเพิ่มขึ้น สอง บาท มะเขือพวงวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สามสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะระจีนวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบหก บาท ราคาเพิ่มขึ้น สี่ บาท มะระขี้นกวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบแปด บาท ราคาเพิ่มขึ้น สอง บาท มะละกอดิบวันนี้กิโลกรัมละ เจ็ด บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ เจ็ด บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง เห็ดฟางวันนี้กิโลกรัมละเก้าสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้เก้าสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง เห็ดหูหนูวันนี้กิโลกรัมละห้าสิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ห้าสิบสี่บาทราคาเพิ่มขึ้นหนึ่งบาท กระเจี๊ยบเขียววันนี้กิโลกรัมละยี่สิบหกบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ยี่สิบบาทราคาเพิ่มขึ้นหกบาท คะน้าต้นวันนี้กิโลกรัมละหกบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ห้าบาทราคาเพิ่มขึ้นหนึ่งบาท คะน้ายอดวันนี้กิโลกรัมละแปดบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หกบาทราคาเพิ่มขึ้นสองบาท แตงกวาวันนี้กิโลกรัมละสิบสองบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สิบบาทราคาเพิ่มขึ้นสองบาท แตงร้านวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดบาท เทียบกับก่อนหน้านี้เจ็ดบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วฝักยาววันนี้กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ยี่สิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ถั่วพูวันนี้กิโลกรัมละสี่สิบบาท เทียบก่อนหน้านี้สี่สิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระหล่ำดอกขาววันนี้กิโลกรัมละสิบสองบาท เทียบก่อนหน้านี้ยี่สิบบาทราคาลดลงแปดบาท กระชายหัววันนี้กิโลกรัมละยี่สิบหกบาท เทียบก่อนหน้านี้ยี่สิบหกบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระชายซอยวันนี้กิโลกรัมละสี่สิบบาท เทียบก่อนหน้านี้สี่สิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ตะไคร้วันนี้กิโลกรัมละสิบบาท เทียบก่อนหน้านี้สิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ต้นหอมวันนี้กิโลกรัมละห้าสิบบาท เทียบก่อนหน้านี้ห้าสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักชีไทยวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท เทียบก่อนหน้านี้ยี่สิบห้าบาทราคาเพิ่มขึ้นห้าบาท มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ลูกละหนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ เทียบกับก่อนหน้านี้หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ราคาลดลงสิบสตางค์ ลูกมะกรูดวันนี้ลูกละหนึ่งบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หนึ่งบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบกระเพราวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ยี่สิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบมะกรูดวันนี้กิโลกรัมละสี่สิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สี่สิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบแมงลักวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ยี่สิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบโหระพาวันนี้กิโลกรัมละสิบแปดบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สิบแปดบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกไทยอ่อนวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้เจ็ดสิบบาทราคาเพิ่มขึ้นห้าบาท พริกจินดาเขียววันนี้กิโลกรัมละหกสิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หกสิบบาทราคาเพิ่มขึ้นห้าบาท พริกจินดาแดงวันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทราคาลดลงสิบห้าบาท พริกกะเหรี่ยงวันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกขี้หนูสวนใหญ่วันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกขี้หนูสวนเล็กวันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกยำเขียววันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกยำแดงวันนี้กิโลกรัมละแปดสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้แปดสิบห้าบาทราคาลดลงห้าบาท พริกหยวกวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระเทียมไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้เจ็ดสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง หอมแดงไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทราคาเพิ่มขึ้นสิบบาท กล้วยไข่สุกวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบแปดบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ยี่สิบแปดบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยน้ำว้าวันนี้หวีละสามสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยหอมวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฝรั่งกิมจูวันนี้กิโลกรัมละสามสิบสามบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สามสิบสามบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง สาลี่น้ำผึ้งวันนี้กล่องละสี่ร้อยบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สามร้อยห้าสิบบาทราคาเพิ่มขึ้นห้าสิบบาท แอปเปิลจีนลังเล็กวันนี้กล่องละสามร้อยบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สามร้อยบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมกินรีวันนี้กิโลกรัมละสิบเจ็ดบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สิบเจ็ดบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมซอนย่าวันนี้กิโลกรัมละสิบเจ็ดบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สิบเจ็ดบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง เผือกหอมวันนี้กิโลกรัมละห้าสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สี่สิบแปดบาทราคาเพิ่มขึ้นสองบาท มันเทศวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบบาท เทียบก่อนหน้านี้ยี่สิบสองบาทราคาลดลงสองบาท มันต่อเผือกวันนี้กิโลกรัมละสิบแปดบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ยี่สิบบาทราคาลดลงสองบาท ฟักทองลูกเล็กวันนี้กิโลกรัมละสิบสองบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สิบสองบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกใหญ่วันนี้กิโลกรัมละยี่สิบสองบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ยี่สิบสองบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองญี่ปุ่นวันนี้กิโลกรัมละห้าสิบบาท เทียบก่อนหน้านี้สี่สิบห้าบาทราคาเพิ่มขึ้นห้าบาท ส้มเขียวหวานเบอร์ศูนย์วันนี้กิโลกรัมละยี่สิบสองบาท เทียบก่อนหน้านี้ยี่สิบสองบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มโชกุนเบอร์เจ็ดวันนี้กิโลกรัมละห้าสิบบาท เทียบก่อนหน้านี้ห้าสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มสายน้ำผึ้งเบอร์ห้าวันนี้กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท เทียบก่อนหน้านี้สี่สิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง มาดูวิเคราะห์ราคาผักย้อนหลังกันนะครับ วันนี้เป็นคิวของมะระจีน เก็บข้อมูลย้อนหลังแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ราคานี้เป็นราคาขายส่งที่ตลาดศรีเมืองนะครับ ส่วนที่อื่นก็มีราคาแตกต่างกันบ้างนะครับ ตามแต่ละพื้นที่ แต่ว่าแนวโน้มขึ้นลงน่าจะอยู่ในทิศทางเดียวกัน ราคาของมะระจีนเนี่ยย้อนหลังไปหนึ่งปีนะครับ ราคาต่ำสุดอยู่ที่กิโลกรัมละสิบสองบาท ราคาสูงสุดอยู่ที่กิโลกรัมละสี่สิบบาทนะครับ ส่วนราคาปัจจุบันอยู่ที่สิบหกบาท ถ้าเทียบราคาช่วงเดียวกันนี้ของปีนี้กับปีที่แล้วเนี่ย ปีที่แล้วอยู่ที่สิบแปดบาท ก็ใกล้เคียงกันเลยทีเดียว มาดูฐานราคาของของมะระจีนกันนะครับ ฐานราคาของมะระจีนถ้าดูจากกราฟแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบแปด บาทนะครับ ในเส้นที่เราไฮไลท์ไว้ให้สีแดงนะครับ ส่วนแนวต้านด้านบนเนี่ยอยู่ประมาณสัก สามสิบหกถึงสี่สิบ บาทนะครับ ราคาถึงช่วงนี้แล้วก็จะลดลงมาเลย ปัจจุบันราคาได้ลงมาหาฐานในกรอบสีแดงด้านล่างแล้วนะครับ ก็ต้องรอกันต่อไปครับว่าราคาต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร จะแช่อยู่ในราคาที่ฐานนี้ไม่รู้นานเท่าไหร่ หรือว่าจะเด้งขึ้นไปเลยนะครับ เหมือนกับพืชผักชนิดต่างๆ ที่เคยวิเคราะห์ไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งจีนหรือว่าแตงกวานะครับ ตอนนี้ราคามาหาที่ฐานแล้วก็ได้ทยอยปรับขึ้นไปแล้วครับ ที่เอาราคามาให้ดูเนี่ยไม่ได้ฟันธงนะครับ จะขึ้นจะลง เพียงแต่ว่าเอามาให้ดูรอบราคาของพืชผักแต่ละชนิด ว่าตอนนี้ผักที่เราสนใจปลูกหรือเราปลูกอยู่เนี่ยอยู่ในรอบราคาไหนนะครับ เป็นช่วงขาลงหรือเป็นช่วงขาขึ้น เราก็ข้อมูลเหล่านี้มาวางแผนการเพาะปลูก ให้ผลผลิตออกมาในช่วงรอบขาขึ้นของพืชผักแต่ละชนิดกันนะครับ ใครไม่มีเวลาจะมาดูข้อมูลเหล่านี้ง่ายที่สุดก็คือกดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครอยากจะได้พืชผักชนิดไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเดี๋ยวเราจะจัดทำให้ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ